ครับคนทำรถตัวเองนะครับ นี่นะครับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนไล่เม็ดเองด้วยนะครับ อ่ะก็สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอาร์มริมเล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคาวาซากิ Z900 ปี 2020 นะครับผมอันนี้จะเป็นตัว New Z900 นั่นเอง
Minor change
จะเรียกว่า New ก็ได้ Minor Change ก็ได้ครับไปเดี๋ยวเรามาดู สภาพโดยรวมกันคันนี้สวยๆกิ๊บๆเลยคันนี้เราได้มาจาก รุ่นพี่เรานะครับชื่อพี่จุ๋ยจุ้ยนะครับ เนี่ยเลยหลักๆเลยที่เราเห็นหน้าตาเนี่ยจะเปลี่ยนไปละ หน้าตาจะดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แค่อารมณ์คล้ายๆกับ ZH2 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างแต่คันนี้เนี่ยสี่ล้อกับสี่โครงเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากเลย อ่ะหลักๆเลยเราเห็น กาบหม้อน้ำนะคันนี้กาบหม้อน้ำตรงรุ่น Z9 ข้างบนเนี่ยก็มี ชิวเดิมมือเบรกมือคลัตช์เดิม อุดกระจก ปลอกแฮนด์ของ RCB ไล่มาก็เป็นครอบแข้งซ้ายขวาของ GB Racing นะคันนี้ ยางหน้ายางหลังเหลือๆเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย กิ๊บๆเลยคันนี้ ไล่ออกมาเป็นท่อ AR นะครับผมลั่นๆเลยคันนี้ ไล่มาอีกนี่ผ้าเบรกเหลือๆครับ โซ่สเตอร์เหลือๆก่อนส่งมอบหรืออะไรเดี๋ยวเราขัดให้นะ มา เรามาดูไมค์กันดีกว่าคันนี้ผมชอบมากเลย Z9 วันนี้จอใหม่ละ ดู เปิดมาปุ๊บคาวาซากิมี traction control มาให้เรียบร้อยคันนี้บอกครบทุกอย่างอันนี้ไม่อยู่ 48,000 นะครับผม 48,307 โลนี่ผมชอบลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของคาวาเรากดค้างเข้าไป เราจะเข้าไปเมนูเราจะปรับอะไรต่างๆได้เลยพอเราจะออก แล้วก็กดตรงนี้ ต่อเราไม่ต้องกดทูก สวยๆเลยปะเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันคันนี้ ตามสไตล์เสียง ของคาวาสี่สูบก็จะดุดันเล้าๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราเบิ้ลให้ฟังกัน คันนี้คันเร่งติดมือมาก ก็มีแอบจริงนิดหน่อยอ้อนี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกว่าตัวโฉมใหม่ มีโหมดมาให้แล้วคันนี้เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน อันนี้จะอยู่โหมดสปอร์ต อันนี้คือโหมดสปอร์ตนะครับผม ไป สำหรับคันนี้นะครับผมรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ท่านใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ผม กับเจ้า Z900 ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ